ข้างในเป็นไส้ที่เป็นไส้กรอกปูอัด แล้วก็ลึกลงไปเนี่ยก็เป็นเนื้อมันฝรั่งที่อบเรียบร้อยแล้ว นุ่มๆอร่อยแบบนี้เลยค่ะ ใช้ก้นถ้วยจิ้มให้แน่นๆแบบนี้เลย เท่านี้ก็ได้มันฝรั่งอบชีสไส้ทะลักเครื่องแน่นๆแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับมันฝรั่งอบชีสไส้ทะลักเลยนะคะ เมนูมันฝรั่งทำง่าย ไม่ต้องเอามันฝรั่งไปบดหรือว่าเอาไปทำอะไรเลยค่ะ เอามาใช้ได้ทั้งหัวเลย เมนูสร้างสรรค์นะคะ เหมาะสำหรับช่วงปิดเทอมคุณหนู คุณแม่ทำให้ลูกๆทานนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก็จะเริ่มต้มมันฝรั่งก่อนนะคะ หลังจากที่ล้างน้ำทำความสะอาดทั้งลูกแบบนี้ มันฝรั่งของเราก็พร้อมต้มแล้ว ใส่น้ำลงไปในหม้อ และเคล็ดลับที่จะทำให้มันฝรั่งสุกไวนะคะ เอาช้อนสเตนเลสเป็นสื่อนำความร้อนแบบนี้ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เปิดแก๊สแบบนี้นะคะ เราจะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนประมาณนี้ อ่า อ่อนแบบนี้นะคะ ใช้เวลาในการต้มประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้มันฝรั่งที่เราต้มก็สุกแล้วนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ วิธีที่จะเช็คว่ามันเนี่ยสุกแล้ว เราก็เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยจิ้มเข้าไป ถ้าจิ้มเข้าไปได้แบบลึกๆเลย นิ่มๆเนี่ย มันจะไม่ติดนะคะ มันจะสุกทั่วแล้ว แบบนี้เป็นใช้ได้ค่ะ สูตรนี้เจ๊ปานจะไม่ปอกเปลือกนะคะ แต่ว่าจะใช้บริเวณที่เป็นตรงหัวแบบนี้นะคะ เราก็หั่นเอาเป็นช่วงนี้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วนำมาใส่ในถ้วยฟอยล์หรือถ้วยอะไรก็ได้ที่สามารถเอาเข้าอบได้นะคะ ก็จะใส่ให้อยู่ในถ้วยแบบนี้ ถ้าเป็นฟอยล์ทรงเหลี่ยมเจ๊ปานก็จะหั่นแนวขวางแบบนี้นะคะ เอาทั้งเปลือกเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาอบก็จะได้อร่อยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะใช้ก้นถ้วยแข็งๆแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยทรงไหนก็ได้ค่ะที่เราจะกดให้ตัวมันฝรั่งเนี่ยเขายุบตัวลงไปเป็นเป็นร่องๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ใส่อย่างอื่นต่อได้ค่ะ ให้เขาแบบเละๆเข้าไปแบบนี้ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ อันที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้ก้นถ้วยจิ้มให้แน่นๆแบบนี้เลย นำไส้มาใส่ตามชอบเลยนะคะ เจ๊ปานมีปูอัดกับไส้กรอก ก็ใส่เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆ อยากใส่อะไรก็ใส่เลยนะคะ เอ่อ เป็นเบคอน หรือจะเป็นพวกมังสวิรัติเป็นผักเป็นเห็ดอะไรก็ได้นะคะ ทำทานเองใส่ไส้จุกๆไปเลยค่ะ เต็มที่เลยนะคะ เป็นเบเกอรี่ที่ทำง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วราดด้วยมายองเนสนะคะ ใส่ให้ชุ่มๆเลย เพิ่มความอร่อยความนัวนะคะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วเราก็จะใส่ชีสนะคะ เป็นพวกชีสยืด ชีสพิซซ่า มอสซาเรลล่าชีสนะคะ ใส่ลงไปตามชอบเลยค่ะ ชอบมากก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีมอสซาเรลล่าชีสหรือชีสยืดพิซซ่าแบบนี้ ใช้ชีสแผ่นที่ใส่แฮมเบอร์เกอร์ก็ได้เช่นกันนะคะ เขาก็เป็นมอสซาเรลล่าชีสเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเป็นแบบแผ่น เจ๊ปานเอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนค่ะ เพื่อให้เขาแข็งนะคะ จะได้ใช้งานง่าย แล้วเราก็เอามาตัดเป็นเส้นๆนะคะ ใช้กรรไกรหรือว่าจะใช้มีดก็ได้ค่ะ เราก็จะตัดให้เป็นเส้น แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆ ใส่ลงไปในตัวอาหารของเราได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ ทำให้ดูนะคะ จะได้เข้าใจว่าไอตัวชีสแผ่นแบบเนี้ยใช้วิธีนี้ใช้ได้เช่นกันค่ะ เอาไปแช่ช่องฟรีซก่อน วิธีนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้แทนกันได้นะคะ ตัวเส้นมอสซาเรลล่าชีสแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเอามาอบนะคะ เจ๊ปานอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน เพื่อนๆจะอบในหม้ออบลมร้อน เตาอบ หรือว่าอบในกระทะ ในเตาแก๊สปกติวางในกระทะ แล้วก็หาฝาปิดนะคะ เปิดไฟอ่อนๆก็ได้เช่นกันค่ะ เราจะใช้ที่ความร้อนนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ เท่านี้ก็ได้มันฝรั่งอบชีสไส้ทะลักเครื่องแน่นๆแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ เวลาจะทานนะคะ ก็โรยออริกาโน่หน่อยนะคะ อันนี้เลยให้ความหอม น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ สุดยอดเลย โอ้โห เครื่องแน่นมาก เดี๋ยวเจ๊ปานจะตักให้ดูนะคะ เนื้อในเป็นยังไง โอ้โห ชีสเยิ้มๆ ไส้ทะลัก ราดซอสมะเขือเทศหน่อยนะคะ น่ากินสุดๆไปเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ อร่อยมาก เครื่องแน่นมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ข้างในเป็นไส้ที่เป็นไส้กรอกปูอัด แล้วก็ลึกลงไปเนี่ยก็เป็นเนื้อมันฝรั่งที่อบเรียบร้อยแล้ว นุ่มๆอร่อยแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายมากเลย แล้วก็ทำให้เด็กๆทานนี่อร่อยมาก ต่อยอดทำขายได้เลยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ